เมนูวันนี้เป็นเบอร์เกอร์หมูและเนื้อ
ผลการสอบ B1 ของโอค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเปิดลุ้นพร้อมกันนะ หิวผู้ซึ่งไม่มีศาสนา <laughs> งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา สามีบอกว่าสงสัยต้องซื้อ greenhouse ให้เธอแล้ว <laughs> มี greenhouse ยังไงผักพวกนี้ก็ต้องเอาเข้ามาอยู่ดีเวลาหน้าหนาวเนาะ นี่ดูพริกโอปลูก แดงไม่ทันหนาวแล้วเนี่ย แต่ว่าเป็นพริกที่ปลูก ในบ้านหมดเลยนะเนี่ย ในบ้านตลอดเวลานี่กำลังแดงแล้ว ส่วนอันนี้ใบชิโซะ แล้วก็นี่หอมเป หอมเป อันนี้ซื้อมาจากร้านไทยแล้วก็เอาต้นมันจิ้มจนมันรากงอกแล้วก็ปลูก เป็นอะไรที่กินบ่อยหอมเป ส่วนนี้ก็มะกรูด นี่เดี๋ยวสักหน่อยหนึ่งก็จะริดใบออกหมดให้มันโกนๆ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าหนาว มันเป็นพิธีการทำให้ใบดก ดูมาจากอะไรนะ ในกลุ่มปลูกผักต่างประเทศนี่แหละ แล้วก็อันนี้ก็เป็นใบเบซิลของฝรั่ง ซื้อมาจากห้างแล้วก็เอาตัดไปใช้แล้วก็เหลือก้านมันเอามาเสียบจนรากงอกเนาะ อันนี้ก็ตะไคร้ก็ซื้อมาจากห้างเหมือนกัน ก็จุ่มจนรากงอกแล้วก็นั่นกอใหม่ เป็นผัก อันเนี้ยตะไคร้นี่ไม่รู้จะได้กินเป็นกอใหญ่ย่อนไหมเนาะ แต่อันนี้ได้กินอยู่ เพราะว่าใบมันไม่ใหญ่เลยอ่ะ ใบมันจิ๋วๆ แต่ว่ามันก็มีกลิ่นมะกรูดอยู่นะ เนี่ย กลิ่นมะกรูดอยู่ ชื่นใจชื่นใจ นี่แหละ ต่อให้มี greenhouse พวกนี้ก็ต้องเอาเข้ามาในบ้านอยู่ดี ผักชิโซะอ่ะ เสียดาย จะทิ้งก็เสียดาย ต้องทำปิ้งย่างกิน ผักชิโซะจะได้หมดเร็วๆ ส่วนพริกก็กำลังแดง จะแดง แดงช้ามาก สงสัยเพราะว่าปีนี้เริ่มปลูกช้า ทิกกี้ <laughs> ตูดแมว
มีคอมเมนต์มาถามโอว่าโอผสมหมูทำเบอร์เกอร์ยังไงเนาะ วันนี้โอก็เลยจะมาทำให้ดูว่าโอทำเบอร์เกอร์ที่บ้านทำยังไง โอก็ทำแบบมั่วๆไปค่ะเพื่อนๆ โอก็เอาหมูนะคะ หมูบดผสมกับเนื้อบดอย่างละแพ็คค่ะ แล้วโอก็ใส่หอมหัวใหญ่ซอย แล้วก็ใส่ผง mix herb ค่ะ ถ้าอยู่เมืองไทยมันจะมี Italian mix herb อันนั้นยิ่งหอมค่ะ แต่ที่นี่มันไม่มีเป็นแบบ Italian mix herb ก็เลยใช้แบบนี้ไปก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วย Worcester sauce นะคะ โอก็ไม่ได้ชั่งตวงวัดอะไรค่ะเพื่อนๆ โอก็กะเอาเลย ตามรสที่โอชอบเราก็ใส่ Worcester sauce มันจะให้รสชาติที่แบบอร่อยเหมือนที่เราใส่ในสเต็กหมักสเต็กค่ะ เมนูที่มันเป็นเนื้อถ้าใส่ Worcester sauce โอว่ามันก็เลยจะอร่อยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยใส่ Worcester sauce สำหรับโอขาดไม่ได้เลยก็คือใส่มัสตาร์ดนะคะเพื่อนๆ มัสตาร์ดนี่มันเป็นครีมที่ใส่ในพวกเบอร์เกอร์ ใส่ในเวลาทานกับฮอทดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ โอว่ามันทำให้รสชาติมันอร่อยมันมีความฮินฮินดีนะคะ แต่บางคนไม่ชอบอะเนาะถ้าเพื่อนคนไหนไม่ชอบก็ skip อันนี้ได้ค่ะ แต่โอชอบบอกว่ามันให้ feeling ของการเป็นเบอร์เกอร์ค่ะเพื่อนๆโอ ก็จะใส่แบบกะเอาค่ะเพื่อนๆกะตามชอบอะเนาะ แล้วก็คลุกๆเขาให้มันผสมกันรวมกันเป็นเนื้อเดียวค่ะ จากไอ้เนื้อกับหมูให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มปั้นค่ะ ปั้นเป็น shape ของเบอร์เกอร์สำหรับในการปรุงเป็นเบอร์เกอร์เนาะ บางครั้งโอก็จะย่างในกระทะ grill pan นะคะ ก็คือกระทะย่าง แต่ว่าช่วงนี้โอจะชอบใช้ หม้ออบลมร้อนนินจามากกว่า เพื่อนๆ ถ้าอยู่เมืองไทยก็ใช้ของฟิลิปได้นะคะ โอว่ามันจบในหม้อเดียวค่ะเพื่อนๆโอก็เริ่มจากย่างไปสักพักเราก็เอาขนมปัง ของเบอร์เกอร์ค่ะ มาย่างแบบบนเนยเนาะให้เนยมันละลายแล้วก็เปิดออกมา spread เนยค่ะ ก็คือทาให้มันทั่วทั่วเบอร์เกอร์ พอมันทั่วเบอร์เกอร์ปุ๊บผมก็อบต่อไปสักพักทำให้มันเป็นเหมือนขนมปังปิ้งอะค่ะโอว่าในการทำเบอร์เกอร์ถ้าเกิดว่าขนมปังมันไม่ได้มาปิ้งมาอะไรอย่างนี้กับเนยโอว่ามันจะ ขาด texture ของความแบบกรอบนอกนุ่มในเนาะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะเพื่อนๆบางคนอาจจะชอบแค่ขนมปังอุ่นๆก็พออะไรเงี้ยแต่ว่าชอบแนวแบบขนมปังปิ้งเลยค่ะ ปิ้งใส่กับเนยอย่างเงี้ยเนาะ พอ ทำขนมปังปิ้งเสร็จปุ๊บโอก็ย่างเนื้อ เบอร์เกอร์ต่อค่ะ จนแบบมีความแบบน้ำตาลมีความเริ่มมีความไหม้โอก็ มันเริ่มแห้งเนาะโอก็จะใส่แผ่นชีสโปะค่ะ แล้วก็ปิด แล้วก็อบต่อไปจนแผ่นชีสนั้นมีความแบบ melt ละลาย แล้วก็อาจจะมีแค่สีไม่ไหม้ขอบๆนิดนึง แต่ไม่ไหม้มาก อันนี้ความไหม้ความ burn ของชีส มันเป็นความชอบของแต่ละคนเนาะแต่โอก็คือชอบแค่มัน melt melt แล้วก็ไหม้นิดๆก็พอค่ะ แล้วก็ เสิร์ฟ
เสร็จแล้วนี่นะคะเบอร์เกอร์ นี่ของโอ ตึง
Thank you.
Bon appétit.
Merci beaucoup.
นี่โออยู่ในร้านชื่อ Food Store นะเพื่อนๆ ทั้งหมดนี่คืออาหารค่ะเพื่อนๆ food หมดเลย ใหญ่มาก
วันนี้เราเข้ามาในเมืองเกสเฮดนะคะ เป็นเมืองรอบนอกของนิวคาสเซิลค่ะ เราก็แวะมาที่อีเกียค่ะ ทาน meatball
ปั๊มน้ำมันอยู่ที่ต่างประเทศนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้เด็กปั๊ม ไม่ต้องใช้แคชเชียร์ เอาบัตรเครดิตเสียบเข้าไปในเครื่องแล้วก็เติม บางปั๊มยังเป็นแบบว่าเราเดินไปจ่ายที่แคชเชียร์เนาะ แต่ปั๊มนี้คือไม่มีทั้งแคชเชียร์ไม่มีทั้งเด็กปั๊ม เนี่ยค่ะ ยุคอนาคต จะไม่มีเด็กปั๊ม จะไม่มีแคชเชียร์ปั๊มน้ำมันก็จะเติมแบบนี้เลย อยู่ที่นี่เขาแบบมีความเชื่อใจมากอะ่ะ โอว่าเขาคงมีกล้องวงจรปิดถ่ายเลขทะเบียนถ่ายอะไรเราไว้อะ่ะ ถ้าเราไม่จ่ายตำรวจก็ไปเคาะประตูถึงหน้าบ้านเลย เห็นฮิวเล่าให้โอฟังนะคะ สมัยก่อนตอนที่ฮิวเป็นหนุ่มๆ ฮิวเคยเติมน้ำมันแล้วแบบเพลิน ขับรถกลับบ้านลืมเดินไปจ่ายเงินที่แคชเชียร์ ตำรวจมาเคาะประตูเลยที่หน้าบ้าน <laughs> ให้ฮิวจ่ายตังค์ <laughs> แต่ไม่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาชญากรรมอะไรเนาะ เพราะว่าเขาก็ตามมาเราก็จ่ายแล้วก็ขอโทษเขาเพราะบางทีเราลืมไงเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวนี้มัน advance กว่านั้นคือไม่มีแคชเชียร์เลย เป็นแบบ self-service ทุกอย่าง สุดยอดเลยเนาะ
Don't forget to wear your glove.
ระหว่างที่ฮิวไปปั่นจักรยานกับเพื่อนเนาะฮิวก็จะไปแวะทานอาหารเที่ยงกับเพื่อน ส่วนโอก็ทานมาม่ากิมจิอยู่บ้านค่ะ ทานกับไส้กรอกเหมือนไส้กรอกค็อกเทลอะตอนนี้อังกฤษเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนเช้าๆก็มืดค่ะ มืดตึ๊บ ระหว่างที่ฮิวไปปั่นจักรยานนะคะเพื่อนๆ ผลการสอบของโอก็มาถึง ผลการสอบ B1 ของโอค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเปิดลุ้นพร้อมกันนะ รอฮิวแป๊บหนึ่งโอว่าโอผ่านอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ ผ่านสบาย เพราะว่ามันไม่ยาก มันง่ายมาก การสอบ B1 test ที่นี่นะคะเพื่อนๆ โอเพิ่งรู้ว่ามันมีหลายหน่วยงาน หลายบริษัทหลายองค์กร เราก็เรียกไม่ถูกว่าเขาเป็นหน่วยงานอะไรเนาะ ที่เขาเป็นคนจัดการสอบ B1 ค่ะเพื่อนๆ มีอะไรนะ Trinity College เนี่ยค่ะเพื่อนๆที่แชร์กันอยู่ในกลุ่มสไป UK ที่โอเป็นสมาชิกอะเนาะเขาก็จะแชร์แบบฟอร์มในแบบฟอร์มมันก็จะเป็นหัวข้อว่าเราจะพูดเรื่องอะไร หัวข้อใหญ่พูดเรื่องอะไร แล้วก็จะแตกย่อยออกเป็นห้าหัวข้อย่อยที่พูดอะไรเงี้ย เราก็เขียนหัวข้อแล้วเราก็เตรียมแล้วเราก็เอาไอ้หัวข้อนั้นไปพูด แล้วคนที่เขาสอบเราเขาก็จะถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่เราพูด แล้วเราก็จะเป็นคนถามคำถามคนที่ test เราเกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดอะไรเงี้ย ก็คือจะเป็นถามตอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอก็อ่านข้อมูลศึกษาข้อมูลโอรู้ว่ามันจะเป็นประมาณนี้เราก็เห็นฟอร์มเนาะ แต่ปรากฏว่าพอตอนที่ฮิวจองให้โอฮิวจองหน่วยสอบที่จัดโดย British Council เนาะ ปรากฏว่าการสอบไม่เหมือนกับที่โอเตรียมตัวมาเลยค่ะเพื่อนๆ สอบกับ British Council เนี่ยมันจะเป็นสอบแบบว่า เราเข้าไปในห้องแล้วเราก็จะมีคนที่เป็นคนสอบเหมือนเราอีกคนนึงนั่งอยู่ในห้องด้วยแล้วเขาก็จะมีผู้สอบเนาะผู้คุมสอบ แล้วเราเป็นผู้สอบเนาะ ผู้คุมสอบเขาก็จะถามเราชื่ออะไรแล้วก็จะบอกเราว่าให้เราสองคนเขาจะถามคำถามเราเกี่ยวกับเราเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะให้เราสองคนคุยกันในหัวข้อที่เขาให้มาแล้วเราต้องคุยกันนะคะเพื่อนๆโต้ตอบกันไปกันมา เล่น tennis question กันค่ะเพื่อนๆถามตอบอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็จะมีเทปให้ฟัง แล้วก็ให้ตอบคำถาม ซึ่งอันนี้โอมารู้ตอนที่โอกำลังใกล้จะไปสอบก็เข้ามาเตรียมเอกสารเตรียมตัวเนาะ โอ้นี่ ช็อกบอกว่าเอ้ามันไม่ใช่เหมือนที่ฉันเตรียมตัวมาโอ้นี่คิดไว้แล้วว่าจะคุยเรื่องทิกิเนาะ ก็แตกย่อยเอาเป็นหัวข้อ5หัวข้อย่อยจะคุยอะไรคือเตรียมตัวมาแล้วอะไรเงี้ย ที่โอก็ ต้องเข้าไปดูใน YouTube ไปดูคนที่เขาติวว่าสอบกับ British Council ข้อสอบเนี่ยเป็นยังไงเนาะ ปรากฏว่าพอโอเข้าไปฟังใน British เขาใน YouTube เขาก็บอกว่าให้โอเตรียมหัวข้อไปหนึ่งหัวข้อ เพื่อที่จะไปคุยกับคนที่มาสอบด้วยกัน พอคุย เรื่องเกี่ยวกับโอที่โอเตรียมมาหนึ่งหัวข้อใช้เวลา2 นาที แล้วคนที่เขาฟังโอเขาก็จะถามคำถาม คนที่มาสอบด้วยกัน คนที่มาสอบด้วยกันเขาก็ต้องเตรียมมาหนึ่งหัวเรื่องหัวข้อแล้วเขาก็เล่าเราก็ต้องถามคำถามเขากลับไปอะไรเงี้ย อันนี้ที่โออะดูใน YouTube เราเตรียมตัวไปเนาะแต่พอถึงที่จริงนะเพื่อนๆ หัวข้อที่เตรียมเอาไว้อะไม่ได้พูดเลย โอเตรียมไว้หัวข้อจะคุยเรื่องที่กี่โอเตรียมซ้อมคุย2 นาทีเนาะปรากฏว่าไม่ได้คุยเลย ปรากฏว่าคนที่เป็นคนคุมสอบเป็นคนให้หัวข้อ และเราก็คุยตามหัวข้อนั้น โอได้หัวข้อว่า คนที่โออะ อะไรนะ คนที่โอ ขอบคุณมากที่สุดหรือว่ารัก เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความขอบคุณกตัญญูและซาบซึ้งที่สุดคือใครอะไรเงี้ย ส่วนอีกคนหนึ่งที่นั่งด้วยเขาก็บอกว่าให้เล่าถึงวันที่วิเศษของคุณวันที่คุณมีความสุขที่สุดอะไรเงี้ย หิวมา แล้วเดี๋ยวมาดูผลสอบกัน
Oh, you had a sausage here.
Come on, open. You think I will pass or not?
Yes.
You think what grade I gonna got? A B C?
I think you got an
เขาให้
A.
เกรดด้วยนะ
First of all, it's quite a thick envelope, so it must be a certificate.
Because it's certificate.
Yes, so you have passed.
Yes, I passed, but they do not tell though what grade I am. นี่เพื่อนๆ B1 pass บอกแค่เนี้ย แต่ไม่บอกว่าได้ A หรือ B หรือ C Look at my picture <laughs> Took at that day.
That's not you.
Oh, but some people they have A B C บางคนได้เกรดนะคะเพื่อนๆแต่โอไม่ได้ ดูรูปโอสิ หน้าตาแบบ <laughs> บ้านนอกมากเลยวันนั้น อาหารเย็นวันพฤหัสที่ 14 ตุลาคมนะคะ เป็นหมูผัดขิงค่ะ โอทานกับข้าวหอมมะลิ ส่วนฮิวทานกับดอกกระหล่ำผัดข้าวผัดดอกกระหล่ำใส่กับไข่ อ่ะ Bon appétit.
As you pass your English exam, I can talk to you in English now. Thank you very much.
Doritos อันนี้นะคะ Flaming Hot โอกินเผ็ดมากเลย ขนาดโอยัง confirm ว่าเผ็ดโอเลยจะให้ฮิวลอง
This doesn't worry me at all.
สบาย สบายมาก You want one more? เผ็ดไหม
Mm. Just a little. Wow. Yeah.
ปิโต้อะไร I think it's เผ็ดมาก
Yeah. Mark.
ฮิวติดใจขออีกหนึ่ง
I'm on fire.
ขออีกหนึ่ง ชิ้น
I might as well add to the flames.
เผ็ด ปกติ
It's easy.
ปกติรสนี้
My pet.
ถ้ามันบอกว่าเผ็ดโอไม่ค่อยเจอเผ็ดไง แต่อันนี้โอว่าเผ็ดเผ็ด
Fine. Cut. <clears throat>
หนาวมาหลายวันเพิ่งมีแดดวันนี้ เลยออกมาขับรถกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวพอหน้าหนาวปุ๊บรถคันนี้ก็ต้องจอดอยู่แต่ในโรงรถ แล้วก็เราก็จะรายงานบอกกับกรมการขนส่งอะเนาะว่าเราจะไม่ใช้รถกี่เดือนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาจะได้คืนค่าภาษีรถภาษีถนนให้กับเราเขาเรียกภาษีอะไรนะ road tax เออภาษีในการใช้ถนน เนี่ยค่ะเพื่อนๆแล้วฮิวชอบทำอย่างนี้ทุกทีเลยนะ เวลาโออัดวิดีโอฮิวจะขับรถแบบว่า เหมือน crazy อ่ะโอถามว่าทำไมทุกครั้งเวลาโออัดวิดีโอถึงขับรถแบบนี้คือขับกระชากขับเบียดขับเร็วขึ้นฮิวบอกว่าเพราะว่าเธอไม่ได้ดูไง you not looking so I drive like เต็ม steam อะเพื่อนๆกวนมากสามีโอนี่เต็มที่เลย
Swai.
สวัสดีวันเสาร์ที่
Swai, baby.
Thank you ค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่
Swai.
หิว Stop it. This is deliberately annoying.
No.
วันนี้วันเสาร์ที่ 16 ตุลาคม อาหารเช้านะคะ ตึงไส้กรอก ส่วนของฮิวก็อาหารเช้าเหมือนเดิม
Talking of being deliberately annoying, would you like to tell the people what you did to me when I took the rubbish out?
อืม
Mm-hmm.
ตอนฮิวกำลังเอาขยะรีไซเคิลไปทิ้งข้างนอกแล้วโอก็แกล้งผลักให้ของหล่นหล่นกระจายเต็มพื้นเลย อัปเดตเพื่อนๆเรื่องที่ว่าจะเลี้ยงอาหารเที่ยงเพื่อนบ้านเนาะ ที่ถูก cancel ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มันเมื่อกลางสัปดาห์นี้เราก็เลยถามเขาอีกว่าสบายดีขึ้นหรือยังเพราะเขาไปตรวจแล้วเขาไม่เป็นโควิด สบายดีขึ้นหรือยังอะไรเงี้ยวันอาทิตย์นี้เลื่อนมาเป็นวันอาทิตย์นี้ไหมอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเขายังไม่สบายเลย ยังรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ย พอผ่านไป2 วันโทรมาบอกว่า โอเคแล้ว มากินได้แล้ว สรุปก็คือพรุ่งนี้ เลี้ยงอาหารเที่ยงเขา เดี๋ยวจะถ่ายหน้าตาอาหารให้ดูเนาะว่าเลี้ยงอะไรเขาบ้าง โอก็เลยเชิญเพื่อนมาเพิ่มอีกคนนึงชื่อริชาร์ด เพื่อนในกลุ่มสวของฮิวนั่นแหละ <laughs> เพราะเขาไปปั่นจักรยานด้วยกันบ่อยบ้านเขาอยู่หัวถนนนี่เองค่ะเพื่อนๆ ผมก็เลยบอกฮิวว่าชวนริชาร์ดมาเพิ่มอีกคนนึงละกันก็เลยเป็นทั้งหมด5คนรวมโอด้วย ให้ริชาร์ดได้ทดลองกินอาหารไทยบ้าง ริชาร์ดแก่มากแล้วค่ะเพื่อนๆแก่แก่ แต่ว่ายังแข็งแรงฟิตปั่นจักรยาน เป็นแก๊ง ฝรั่งที่ retire มาเกษียณมาก็เข้าวัดเข้าโบสถ์ทำ charity ให้โบสถ์อะไรเงี้ย เขาก็มาชวนฮิวเข้าแก๊งกันตอนเนี้ย <laughs> ฮิวผู้ซึ่งไม่มีศาสนา <laughs> มารอดูกันตอนต่อไป ถ้าวันหนึ่งวันอาทิตย์ฮิวไป church นั่นแหละ <laughs> เพราะว่าโอเลี้ยงอาหารเที่ยงเขาเนาะ เขาก็คือจะไปโบสถ์เขาไปโบสถ์ตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงเขาก็จะมาทานอาหารเที่ยงที่บ้านโอเนาะ เขาไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ มารอดูซิว่ามันจะถึงจุดที่แบบว่า ทำให้ฮิวไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ไหมนะเพื่อนๆ <laughs> ฮิวบอกว่า ดีที่มีโอเป็นตัวข้ออ้างเวลาที่พวกเพื่อนเนี่ยเขาจะชวนฮิวไปโบสถ์วันอาทิตย์ก็คือโอเป็นนับถือศาสนาพุทธไง มีโอเป็นข้ออ้างฮิวก็เลย ปฏิเสธได้เลยประมาณนี้ ไม่ใช่ปฏิเสธได้เขาก็เลยไม่กล้าชวนฮิวเลยประมาณนี้ แต่ในอนาคตไม่แน่รอดูกันต่อไป
เดี๋ยวนี้ทิกิเวลาหนาวมากๆร้องเมียวเมียวเมียวไม่หยุด ร้องให้เราเปิดให้เราก่อไฟเพื่อนๆ พอเราก่อไฟปุ๊บก็จะสิงหน้าเตาผิงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้มันอากาศเริ่มหนาวมาก เย็นเยือกขนาดเปิดฮีเตอร์ในบ้านก็ยังเย็นนะเพื่อนๆเลยต้องก่อไฟช่วย
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง6 นาทีนะคะโอก็เตรียมอาหารไปได้ประมาณ 90% อันนี้เป็นแกงมัสมั่น เดี๋ยวก็ตักไปเสิร์ฟเหมือนเดิม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ให้เขาทานอันนี้รอระหว่างรออาหารเนาะ แล้วก็ ของหวานก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงเตรียมไว้แล้วนะคะ อาหารอีกเมนูหนึ่งก็คือลาบ จะอยู่ทางนี้ มีลาบ เดี๋ยวพอเขามาถึงปรุงค่ะ ถึงทำอีกทีมันจะได้ร้อนๆ เพราะว่าคนที่นี่ชอบทานอาหารเสร็จใหม่ๆร้อนๆ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือคะน้าหมูกรอบ นี่ค่ะ <laughs> ง่ายๆ แล้วก็ข้าว เตรียมไว้แล้ว โอ้เชิญใครมาที่บ้านบ่อยไม่ได้เพื่อนๆ เพราะว่าเมนูมันจะเดิมๆ ยังไม่กล้าลองเมนูใหม่เนาะ เมนูก็เหมือนเมนูที่เลี้ยงลูกชายฮิวกับลูกสะใภ้ฮิวเลย โอถามฮิวว่าให้ฮิวเลือกเนาะว่าฮิวจะให้ทำอะไร ฮิวบอกว่าเอาเมนูที่ทำบ่อยๆแล้วกันมันจะได้ไม่พลาด <laughs> ตลกมาก เดี๋ยวมาดูหน้าตาตอนเสิร์ฟบนโต๊ะเนาะ <laughs> ใจเย็นๆฮิว นี่นะคะ จัดโต๊ะเสร็จแล้ว คะน้าหมูกรอบแล้วก็มีกุนเชียงให้ช่วยชีวิต ลาบหมู ส่วนโอมีพริกเอาไว้เติมค่ะ ส่วนนี้ก็เป็น มัสมั่นไก่ เบลอร์นิดนึงนะเพื่อนๆถ่ายมือเดียว ปรับโฟกัสไม่ทัน <laughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นข้าว ข้าวหอมมะลิค่ะ นี่ นะคะ อาหารเที่ยงสำหรับ 5 คน ปกติบ้านหนูมันมี 4 โต๊ะเนาะ 4 เก้าอี้ เลยต้องเอาเก้าอี้มาเสริมอีกตัวหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเรียกแขกละ ทานอาหารเที่ยงเสร็จเราก็ ชวนเขาดื่มกาแฟกับชาต่อนะคะ นี่คือสภาพ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา <laughs>
ตอนที่โอกับฮิวอยู่เมืองไทยเนาะเราสองคนไม่ค่อยจะจัด อะไรแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆคือเชิญเพื่อนมาที่บ้านแล้วก็เลี้ยงข้าวเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเหมือนคนอังกฤษเขาทำกันน่ะ ไม่เคยทำเลย เพราะว่าอยู่เมืองไทยนี่เวลานัดเจอเพื่อนก็คือไปกินข้าวกันข้างนอกอย่างเงี้ยเพื่อนๆเพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยอาหารกินข้างนอกถูกกว่าทำเองถูกไหมแถมทำเองอาจจะไม่อร่อยถ้าไปกินข้างนอกกินข้างนอกดีกว่าได้บรรยากาศด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่มาอยู่ที่นี่ มันคนละแบบเลยเพื่อนๆคือส่วนมากคนก็จะเชิญกันมาทานที่บ้าน ทานดินเนอร์ทานอาหารเที่ยงหรือทานดื่มชาอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเขาทำยังไงเหมือนอย่างเงี้ยวันนี้เราเลี้ยงอาหารเที่ยงเขาก็ต้องเริ่มต้นด้วยเครื่องดื่มดื่มไวน์คุยกันนิดนึงกับกิน snack เสร็จแล้วก็ไปนั่งกินอาหารเที่ยงกินเสร็จก็มาต่อด้วยชากาแฟก็นั่งคุยกันนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อนๆอันนี้ก็เรียนรู้กันไปที่ยากกว่านี้ก็คือเป็นดินเนอร์จะยาวนานกว่านี้วันนี้โอกับฮิวเริ่มง่ายๆก่อนโดยการเลี้ยงอาหารเที่ยงค่ะ
ดินเนอร์เราก็ทานอาหารที่เหลือนะคะ มีลาบที่เหลือแล้วก็ ผัดคะน้าหมูกรอบค่ะ นี่ค่ะ ทางเดิน เดินไปก็เล็งหาเห็ดไปค่ะ หิวรอด้วย wait up <laughs> แหงย่านอยู่
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog นะคะ เดี๋ยว vlog ต่อไปจะพาเพื่อนๆ ไปเดิน ดูเห็ดกันในป่าค่ะ <laughs> ดูเฉยๆนะ ไม่ได้เก็บ แล้วเจอกันใหม่ vlog ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย